I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood in my tongue.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์น้องนางนะคะอยู่ที่เอกออโต้คาร์นะคะวันนี้นางก็พารถกระบะพันแกร่งพร้อมลุยทุกการเดินทางนะคะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab สองจุดห้า อี พี Liner นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะบอกเลยว่าผ่อนถูกมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้ากระบะยกสูงคันนี้นะคะเดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันเลยดีกว่านะคะเอกลักษณ์โดดเด่นที่ลงตัวนะคะมาพร้อมกับสีเทาเข้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะไฟส่องสว่างคู่หน้านะคะเป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะคะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้านั่นเองในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะก็จะเป็นแบบโลโก้โครเมียมโตโยต้านะคะสวยมากๆเลยนะคะถัดมานะคะในส่วนของตัวล้อของเขานะคะก็จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบขนาด สิบเจ็ด นิ้วตัวยางสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะไฟเลี้ยวนะคะติดที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วดีไซน์สวยโดดเด่นมากๆเลยคันนี้นะคะเสริมทับมาด้วยนะคะชุดแต่งนะคะบันไดขึ้นลงเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะเดี๋ยวพาทุกคนมาชมด้านท้ายของตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะด้านท้ายของเขาก็ออกแบบเป็นทรงสปอร์ตเท่ไม่ซ้ำใครแล้วก็ที่สำคัญนะคะพร้อมบรรทุกแล้วก็พร้อมทุกการเดินทางด้วยนะคะก็ด้านท้ายของเขามือจับจะเป็นแบบโครเมียมนะคะมีไฟท้ายนะคะเป็นทรงสปอร์ตนะคะมีกันชนท้ายอีกด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะตัวกระบะแบกไลเนอร์ของเขาบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะใช้งานอย่างแน่นอนนะคะลูกค้าที่ออกไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะและเดี๋ยวพามาชมฟังก์ชันภายในกันบ้างดีกว่านะคะภายในของเขานะคะก็ออกแบบมาเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะออกแบบโอบกระชับรับสรีระนั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะตัวพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะเป็นเกียร์ manual ห้า speed นั่นเองไม่ว่าจะเดินทางไปใกล้หรือไกลพร้อมไปกับคุณลูกค้าในทุกๆที่นะคะหากใครที่สนใจนะคะเจ้า Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะออกง่ายอนุมัติไวออกได้ทุกอาชีพนะคะหากใครที่สนใจติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นางต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะจะเจอกันใหม่ในรีวิวคันหน้าจะเป็นคันไหนต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจกดกระดิ่งแจ้งเตือนของเราด้วยนะคะสวัสดี
Got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.